ตอนนี้เรามาแวะกินข้าวเที่ยงนะครับ ที่ทางไปบ้านละอุ่มนะครับ ชื่อร้านโกเฮงนะครับ อาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวนะครับลองมาชิมดู นี่นะครับร้าน จีใหม่โภชนาครับ ทางไปบ้านละอุบนะครับ นี่นะครับ ข้างทางครับ เดี๋ยวหาอะไรสั่งกินดูนะครับ โอ้เมนูเยอะแยะเลยครับ นี่นะครับตามนี้เลยครับ FC แวะมากินได้นะครับ โอ้น่ากิน เมนู นี่บรรยากาศหมอกนะครับ ข้างล่างครับ ตอนนี้เราสั่งตำแตงนะครับ ให้แม่ค้าเตรียมเครื่องไว้นะครับ เดี๋ยวจะตำเองครับ
ไปค่ะ
สวัสดีครับ FC ครับ วันนี้เรามา ตำ แตงใส่หมูยอนะครับ ที่บ้านห้วยบ่อหนุนนะครับผมทางไปหมู่บ้านละหุบนะครับ นี่นะครับ เราแยกแม่ค้าตำนะครับ นี่นะครับมาดูใกล้ๆเลยครับ นี่นะครับ ใส่อะไรก่อน
กระเทียมผักชีรส
ครับใส่กระเทียมก่อนนะครับ นี่มีไหมครับ
ขอพริก พริกแห้งในกระปุกนะคะ หรือว่าพริกสดค่ะถ้าพริกสด
ครับ ใส่กระเทียมนะครับ พริกแห้ง2-4 เม็ดครับ เอากันนะครับ ใส่ถั่วครับ ใส่ถั่วกับ มะเขือเทศนิดหน่อยนะครับ เห็นไหม ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะครับ ใส่ น้ำปลาร้าสำเร็จรูปไม่บุญล้ำครับ มะนาวลงไปครับ อยู่สูงๆครับจะได้อร่อยครับ ปรุงก่อนนะครับ ใส่ผงนัวลงไปเลยนะครับ ผงชูรสครับ ชิมรสกันครับ ก็อร่อยอยู่นะ ง่ายๆครับ เท่าไหร่
200ค่ะ
จากนั้นใส่แตงกวาหมูยอลงไปเลยครับหมดเลยครับ FC น่ากินไหมครับน้ำลายไหลหรือยังครับ ใส่กุ้งแห้งนิดหน่อยนะครับ ถั่วเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวไปรวนกันนะครับ โอ้นี่อร่อยครับ แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บครับ ตักใส่จานครับ ครั้งแรกเลยนะครับที่แวะมาที่นี่ครับ กับการตำแตงหมูยอนะครับแม่ค้าหมูยอมาจากที่ไหนครับ
อ๋อหมูยออันนี้เป็นคล้ายๆกับของ
อ๋อมาจากลำปางครับ ผมหมูยอจากลำปางนะครับ FC ทางลำปาง ลองไปตามชิมดูนะครับ เกือบเสร็จแล้วครับ
มีก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวไก่
เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวไปชิมดูนะครับ
ไม่ใช่ไก่อ่ะที่นั้นไม่ใช่
ตอนนี้เราให้ กรรมการชิมก่อนนะครับอร่อยหรือเปล่า โอ้ฝีมือใช้ได้ครับเปิดร้านได้เลยครับ ใครอยากกินไปที่โครไม่หมูได้เลยนะครับผม ตรงนี้เป็นบรรยากาศหน้าแล้งนะครับ มีหมอกครับ มาชิมดูนะครับผมฝีมือเราเองนะ ชิมอะไรดี ชิมหมูยอจากลำปางนะครับ เป็นน้ำเปรี้ยวตามครับ แซ่บครับไม่หวานมากครับ อร่อยครับ เดี๋ยวรอชิมเมนูต่อไปนะครับ นี่นะครับเราสั่งเมนูกะเพราไข่ดาวนะครับผม มาชิมดูนะ อร่อยเหมือนที่ร้านเราหรือเปล่า หอม ยิ้มครับยิ้ม หอมอร่อย อร่อยจริงครับ ที่ห้วยหมากหนุนนะครับอำเภอแม่ลาน้อยนะครับมาชิมได้นะครับ มาอุดหนุนได้นะครับ อร่อยจริงครับ <laughs> สั่งต่อไปนะครับเป็นเส้นขนมจีนนะครับแล้วก็แคบหมูสองซองนะครับวันนี้ผู้ติดตามเราเพจนะครับ แจกแคบหมูนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ มันเบรก4 เมตรอะไรนี้
กินได้กินได้
สัมผัสเหมือนสัมผัสเลยเนี่ย ไม่แค่หนึ่งชั่วโมง ขึ้นครับ
อะไรดีน้ำดีนะ
โอ้ร้านนี้มีน้ำซุปให้ด้วยนะครับ เรามากินท่ามกลาง ดอยภูเขานะครับ ลมพัดเย็นๆครับที่นี่ไม่ร้อนครับ ตอนนี้เราทานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หมดเกลี้ยงเลยครับผม นี่นะครับ อย่าลืมมาแวะนะครับ ที่บ้านห้วยหมากหนุนนะครับ ทางไปบ้านละอุบนะครับ ข้างทางเลยนะครับผม ร้านโกเฮงนะครับผม หรือจีโภชนานะครับ แวะมาชิมได้นะครับ คิดตังค์เลยครับ อร่อยมากเลยนะครับ ผม FC แวะมาทานได้นะครับ การันตีเลยนะครับ จากครัวแม่หมูครับ อร่อยมากเลยครับ อย่าลืมแวะนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ครับ